สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม PJ ตังในวันพุธตอนเย็นเช่นเคยนะครับ โดยวันนี้จะมาพูดถึง Sumsung DeX นะครับ โดย Sumsung DeX เนี่ยตอนเปิดตัวนะครับ ก็เป็นที่ฮือฮาพอๆกับ เจ้า Samsung Galaxy S8 เลยนะครับ โดยพูดง่ายๆนะครับ Sumsung DeX DEX เนี่ยนะครับ ก็คือชื่อของระบบปฏิบัติการที่เปลี่ยนแค่มือถือเครื่องเดียวนะครับ ให้กลายเป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ เพียงแค่คุณมีมือถือที่รองรับกับเจ้าตัวนี้ก็คือตอนนี้ เป็นรุ่น S8 กับ S8 Plus นะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์เสริมที่ชื่อว่า DeX Station แล้วก็มีหน้าจอที่มีรู HDMI และก็คีย์บอร์ดกับเมาส์นะครับ ก็จะ ได้ระบบปฏิบัติการที่หน้าตาเหมือนคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะทุกประการในทันทีเลยนะครับ โดยไออุปกรณ์เสริมนะครับที่ชื่อว่า DeX Station เนี่ยครับ หน้าตาก็จะเป็นก้อนกลมๆสีดำนะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับพอร์ตต่างๆ ที่มาให้ใช้งานด้วยกัน 5 รูด้วยกันนะครับ ได้แก่ USB 2.0 2 ช่อง HDMI USB Type C แล้วก็ช่องเสียบสายแลนครับ และยังมี พัดลมระบายความร้อนในตัวด้วยนะครับ โดยวิธีต่อเนี่ยครับก็ง่ายมากๆเลยนะครับ เพียงแค่คุณ ดันแผ่นด้านบนออกที่สไลด์ได้ออกขึ้นนะครับ เสร็จแล้วก็เสียบมือถือลงไป นะครับ โดย DeX เนี่ยนะครับ เมื่อต่อแล้วนะครับ เราก็สามารถทำอะไรได้หลายอย่างนะครับ เพราะว่าเขามีแอปที่รองรับหลายตัวมากๆเลยนะครับ โดยหลักๆนะครับก็จะมี ดู YouTube เล่น Line เปิด Google Chrome หรือว่าใช้ Microsoft Office ต่างๆ นะครับ โดยที่ต้องรองรับตอนนี้ก็มีทั้ง Word Excel PowerPoint นะครับ แล้วก็หรือจะเข้าไป ใน Adobe Lightroom ไปแต่งภาพ หรือว่าจะเข้า Play Store ไปโหลดเกมมาเล่นนะครับ โดย การเล่นเกมนะครับ ก็มันเป็นแค่โทรศัพท์เครื่องเดียวนะครับ ก็คงจะเล่นเกมอะไร โหดๆ เหมือนใน คอมพิวเตอร์ทั่วไปไม่ได้นะครับ โดยเรื่องราคาของมันนะครับ ก็อยู่ที่ 6,000 บาทนะครับ และมาเพียงสีเดียวเท่านั้นนะครับ ก็คือ สีดำนะครับ ก็นี่ก็เป็นอีกขั้นของเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าขึ้นของโลกนะครับ ก็สำหรับในวันนี้เวลาของผมก็หมดลงแล้ว สวัสดีครับ